สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ วันนี้อากาศร้อนค่ะ ที่สวนนะคะ วันนี้พาเข้าสวนมาตอนกลางวันนะคะ มาดูนะคะ ตอนนี้อยู่ในสวนมะพร้าวนะคะ มาเปิดน้ำให้ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ที่ปลูกไว้ตรงพื้นที่ว่างๆตรงกลางระหว่างแถวมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้อยนาก็จะเป็นน้อยนาที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ใบเขาก็กำลังสวยเลยนะคะ มีใบนะคะ มีใบที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เริ่มมีดอกนะคะ เริ่มติดดอกนะคะ ใบกำลังเขียวสวยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะคะที่เราปลูกไว้นะคะ ยาวไปโน่นเลยนะคะ อายุก็สองเดือนแล้วนะคะ ตะไคร้กำลังสวยเลยนะคะ บรรยากาศในสวนก็เย็นสบายนะคะ ก็จะมีแดดรำไรนะคะ แต่ถ้าออกไปนอกสวนก็จะร้อนมากนะคะ แต่ก็จะมีลมด้วยนะคะ ที่สวนเราก็ปลูกแบบพื้นที่ตรงไหนว่างเราก็ปลูกลงไปนะคะ ก็จะมีหลายอย่างนะคะ เมื่อก่อนจะเยอะกว่านี้อีกค่ะ แต่อันนี้ก็คือโละๆลงไปบ้างนะคะ ก็จะให้มันเหลือพื้นที่ เพราะว่าต้นมะพร้าวมันเริ่มโตแล้วนะคะ ก็จะปลูกได้นิดหน่อย ส่วนฝั่งนี้นะคะ วันนี้ เราจะมาเก็บหญ้าฝั่งนี้กันนะคะ วันนี้ตอนเย็นนะคะ ถ้าเราปล่อยหญ้าไว้ให้มันโตกว่านี้ มันจะเก็บยากนะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ปลูกอะไรแซมนะคะ ก็จะมีแค่มะเขือพวงนะคะ อันนี้คือสภาพที่เรายังไม่ได้เก็บหญ้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเก็บหญ้าฝั่งนี้ แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะอัปเดตให้ดูกันอีกนะคะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ